ข้ามคาน ข้ามคาน ออกข้างครับ ออกข้าง ขยับ ขยับออกนะครับ ประตู ประตู ขยับออก ขยับออก เออ ขยับออกก่อน
ออกจากประตู
ประตูถอยหลังอีกนะ ประตู เตะ เตะ แล้วลูกเดียว
โอ้ย โอ้ย สั่นดู โอ้ย ตาม อ้าว โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ย เอา เอา เอา
สุดยอดครับ สุดยอด อย่างน้อยๆ วันนี้เราก็มีภาพนี้จะไปให้ สมส ดูนะครับ มันเป่าเด้อ ประเมิน หรือมันเครื่องนำบ่ บ่ มีแต่เป่า ไม่น่าจะมีมันเครื่องเลย ได้เห็นอยู่แบบๆ
พ่อเท่าไหร่